บางคนทานน้อยรูปร่างผอมแล้วทำไมถึงมีคอเลสเตอรอลสูง อันนี้ผมว่าอ่ามันเกิดขึ้นกับผมเองนะ แต่ว่าผมไม่ได้กินอะไรที่มันเวอร์ผมออกกำลังกายตลอด แต่ว่าก็ยังมีคอเลสเตอรอลสูงอยู่ดี สุดท้ายก็เลยไปบอกว่าเป็นพ่อแม่แล้วกัน <laughs> พ่อแล้วกันให้มาเยอะไปหน่อยเลย
อ่าอ๋อครับได้
จริงๆมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
อ๋อจริงๆมีหลายปัจจัยเลยอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนักนะฮะถ้าสำหรับบอกว่าผอมแล้วไขมันในเลือดจะไม่สูงเพราะจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยมาก
ครับ
ครับอย่างที่คุณพัฒน์บอกไปเรื่องพันธุกรรมนี่มีผลอยู่แล้วนะครับบางคนแบบโอ้ออกกำลังกายอย่างดีคุมอาหารอย่างดีแต่ไปตรวจเลือดไขมันพุ่งสองร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องกลับไปดูประวัติคุณพ่อคุณแม่หน่อยว่ามีประวัติแบบพวกเป็นโรคไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าซึ่งในกรณีเราอาจจะแนะนำอาจจะต้องใช้ยาช่วยแหละถ้าเป็นกรณีนี้
นะครับ
นะครับหรือว่าคนผอมแต่ว่ามีพฤติกรรมการกินนะฮะชอบทานพวกน้ำตาลเยอะนะฮะทานพวกไขมันทรานส์พวกครีมพวกเนยพวกเบเกอรี่นะพวกกะทิต่างๆนะฮะพวกนี้ก็เป็นไขมันชนิดไม่ดีหมดเลยพวกนี้ก็สะสมในร่างกายทำให้ไขมันในเลือดสูงได้
ครับ
นะครับแล้วก็พฤติกรรมการดื่มนะฮะแอลกอฮอล์นี่มีผลอยู่แล้วนะฮะการนอนพวกฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดเนี่ยส่วนหนึ่งก็ส่งผลทำให้ร่างกาย สร้างตัวไขมันเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องไขมันเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงค่อนข้างเยอะคนที่มีคนที่ผอมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่มีไขมันสูงนะเราถึงจะแนะนำว่าให้ตรวจเลือดหน่อยนะฮะ
อืม